สวัสดีครับบ้านและที่ดินสองแควนะครับ วันนี้ผมยืนอยู่ที่ตำบลบางระกำอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตรงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นอาคารพาณิชย์3ชั้นครึ่งนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลบางระกำนะฮะตรงที่ผมมาเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ผมมาจากตัวอำเภอเมืองพิษณุโลกขับรถข้ามแม่น้ำยมมา พอขับรถข้ามแม่น้ำยมมานะครับ สังเกตอยู่ทางซ้ายขวามือเนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลบางระกำเลยโรงพยาบาลบางระกำมาหน่อยนึงจะเจอซ้ายเข้ามานะครับ คุณเลี้ยวซ้ายจากตรงนู้นนะมีป้ายบอกไว้อยู่ตรงนั้นนะ นั่นแหละครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณไม่ถึง100 เมตรนะครับ อาคารพาณิชย์ที่ผมจะประกาศขายอยู่ขวามือหลังนี้เลยนะครับ อาคารพาณิชย์อยู่ทางขวามือนะครับ ตรงนี้เลย สังเกตดูด้านหน้า ตรงที่ผมเลี้ยวเมื่อกี้เป็นถนนใหญ่เส้นนั้นเลยไปหน่อยก็จะเป็นวัดสุนทรประดิษฐ์นะครับ หรือว่าวัดหลวงปู่แขกนะฮะแล้วก็ถัดตรงนี้ไปหน่อยนึงก็คือตลาดบางระกำนะครับ บริเวณโซนตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือโซนตลาดบางระกำแล้วฝั่งตรงข้ามอาคารพาณิชย์ตรงนี้คืออาคารอเนกประสงค์ของตัวบางระกำเขานะครับ ใช้ทำเป็นที่ทำสันทนาการหรือว่า เล่นกีฬาได้เลยนะฮะโรงอย่างนี้นะครับถัดไปหน่อยเบื้องหน้าผมตรงนู้นนะครับจะเป็นบึงสาธารณะขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอนะฮะอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับถัดตรงนี้ไปหน่อยก็จะเป็นโรงเรียนนะฮะเป็นโรงเรียนประถมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของตัวอำเภอบางระกำเลยนะครับ อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอบางระกำอยู่ใกล้สถานีตำรวจบางระกำอยู่ใกล้โรงพยาบาล แล้วก็ตรงนี้เลี้ยวไปหน่อยนี่คือตลาดสดบางระกำนะครับโอ้สวยมากๆมันแปลงเนี่ยนะอาคารพาณิชย์ตรงนี้คุณสามารถทำการค้าได้นะครับ ตรงนี้เป็นทำเลการค้าเลย คุณจะทำเป็นบริษัทห้างร้านนะครับ หรือว่าคุณจะทำเป็นที่พักอาศัย หรือคุณจะเปิดร้านค้าร้านอาหารอะไรต่างๆได้เลยนะที่สำคัญนะครับ ตรงจุดนี้ น้ำไม่ท่วมนะครับเนี่ยบางคนบอกว่าที่บางระกำน้ำท่วม ผมบอกเลยว่าตรงนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอนนะคุณตามการค้าหรือว่าคุณพักอาศัยอยู่บริเวณตรงนี้ผมบอกเลยสุดยอดจริงๆ อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยที่ผมพูดเมื่อกี้นี้นะฮะโอ้โหสวยมาก แล้วก็ด้านหน้าเป็นกระจก นะครับ กระจกทึบนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยเป็นห้องโถงโล่งทั้ง3ชั้นเลยนะครับ คุณสามารถเข้ามาปรับปรุงรีโนเวทกั้นห้องใหม่เองตามที่คุณต้องการได้เลยนะครับ มีห้องน้ำอยู่ทั้งหมด2ห้องนะฮะ ชั้นล่างแล้วก็ มีชั้นบนนะครับ แล้วก็บริเวณห้องทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นห้องโถงโล่งเดี๋ยวผมจะไปรีวิวนะครับ ไล่จากชั้นบนลงมาชั้นล่างให้ชมนะครับ ที่ผมมายืนอยู่ชั้นบนสุดของ บ้านนะครับ หรือว่าอาคารพาณิชย์นะ ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยสามารถมองเห็นเป็นอาคารอเนกประสงค์ของตัวบางระกำได้ แล้วก็ด้านล่างนะครับ เห็นเป็นรูปถนน แล้วก็มีรถจอดอยู่นั่นแหละครับ ตรง รถสีดำนั่นคือรถที่ผมจอดไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นถนนลาดยางนะ แล้วก็ เป็นแหล่งทำเลการค้าเลยนะครับ แล้วก็เบื้องหน้าผมตรงนู้นนะฮะก็จะเป็นบึงขนาดใหญ่ ของบางระกำนะครับ ก็จะมองเห็นวิวสวยๆด้วยนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะฮะเลยไปหน่อยตรงนั้นก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำยมนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นโรงพยาบาลบางระกำนะครับ ถัดมาหน่อยก็จะเป็นนะฮะเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะมาเจอนะอาคารพาณิชย์หลังนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลักษณะนี้นะเป็นที่โล่งนะ เดิมเนี่ยเป็นดาดฟ้านะครับ แล้วก็เขาก็ทำหลังคาเพิ่มนะกันฝนกันแดดขึ้นมา ก็ได้ทำที่ใช้สอยเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมพาเดินไล่จากชั้นบนนะครับ ลงไปชั้นล่างนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ ตรงระเบียงใกล้บันไดนะครับ ตรงนี้คุณก็สามารถที่จะ ทำที่สันทนาการหรือว่ากั้นห้องได้ห้องหนึ่งนะครับพาเดินแล้วนะ อันนี้เป็นชั้น2นะครับ ชั้น2หรือจะเรียกว่าชั้น3ก็ได้นะ เพราะว่าที่นี่มีทั้งหมด3ชั้นครึ่งนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเป็นลักษณะนี้นะฮะนี่ฮะ สะอาดสะอ้านดูแลดีมาก ตรงนี้ก็จะมีอ่างล้างหน้าอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นระเบียงด้านหลังนะครับ ระเบียงด้านหลังเขาก็จะทำลักษณะมีข่ายกันนกพิราบเข้ามานะครับ แล้วก็ ด้านนี้ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น อาคารพาณิชย์ข้างเคียงนะครับ แล้วก็ ผมถ่ายย้อนให้ดู นี่เป็นห้องโถงโล่งเลยนะ เป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยคุณสามารถที่จะ ปรับปรุงรีโนเวทหรือว่ากั้นห้องเพิ่มได้ เพราะตรงนี้เป็นลักษณะเป็นห้องโถงโล่งเลยนะครับ เนี่ยสามารถทำห้องได้อีก2ห้องเลยนะ สุดแล้วแต่นะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะทำแบบไหนออกแบบเอาเองได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาส่องพื้นที่ ข้างล่างให้ชมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับนะฮะรถผมจอดอยู่นะครับ เราจะเห็นถนนนะ เห็นถนนชัดเจนเลยนี่ครับ เอาละ ตรงนี้นะฮะมีพัดลมเพดานให้ด้วยนะครับ ผมจะพาลงไปชั้นล่างอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นชั้นลอย หรือจะเรียกว่าชั้น2ก็ได้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีเนี่ยครับมี เพดานมีไฟมีอะไรต่างๆ ปกติทั่วๆไปเป็นคอนเซปต์ของอาคารพาณิชย์ทั่วไปนะครับนี่ตรงนี้นะ แล้วตรงนี้ก็สามารถมองเห็นข้างล่างเนี่ยครับ เนี่ยทำการค้าหรือทำร้านค้าหรือทำประโยชน์อะไรก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ เพดานสูงๆขึ้นมานะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นชั้นลอยเนี่ยฮะหรือจะเรียกว่าชั้น2ก็ได้นะครับนี่ฮะ เอาละ ผมจะลงไปข้างล่างครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ชั้นล่างแล้วครับ ตรงนี้บริเวณนี้ฮะเดี๋ยวผมเปิดนี้ให้ดูนะ เปิดไฟก่อนนะครับ นี่ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ บริเวณตรงนี้ห้องน้ำแล้วตรงนี้เนี่ยทำครัวได้นะ นี่ฮะ บริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยทำเป็นครัวได้ แล้วก็อันนี้คือตรงที่ผมลงมาเมื่อกี้นี้ ส่วนบริเวณนี้ตรงนี้เนี่ยมีซิงค์ล้างจานด้วย หรือว่าคุณจะทำครัวตรงนี้ก็ได้เนี่ย แล้วแต่เลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องเก็บของนะ อยู่ ใต้บันไดนะครับเดี๋ยวผมถ่ายย้อนให้ดูเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นบริเวณตรงนี้คุณจะทำเป็นห้องครัวหรือข้างในเป็นห้องครัวก็ได้ แล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะครับ เนี่ย แล้วก็ ตรงนี้คือด้านหน้า นะครับ ด้านหน้า เนี่ยเป็นกระจกนะครับ เป็นประตูกระจก แล้วก็นี่ เนี่ยครับ พื้นเพดานข้างบนค่อนข้างสูง มีพัดลมด้วยนะครับ พัดลมเพดาน นี่ฮะแล้วก็มีเนี่ยภาพเห็นเป็นชั้นลอยเนี่ยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะไปสรุปนะ หน้าอาคารพาณิชย์ให้ชมอีกครั้ง
เมื่อกี้ผมพาชมนะฮะจากชั้นบนไล่ลงมาข้างล่างหมดแล้วนะครับผมบอกเลยว่าที่ตรงนี้สวยมากๆเลยแล้วก็โอเคเลยเพราะว่าบริเวณพื้นที่ต่างๆที่เขาทำเอาไว้นะเขาดูแลอย่างดีนะครับสะอาดสะอ้านและคุณสามารถที่จะรีโนเวทสามารถกั้นห้องเพิ่มเติมได้สบายๆเลยนะครับเหมาะทำที่พักอาศัยนะครับเหมาะทำร้านค้าเหมาะทำออฟฟิศเหมาะทำบริษัทห้างร้านแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองพิษณุโลกไม่นิดเดียวเองนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆโซนตรงนี้เรียกโซนการค้าของอำเภอบางระกำนะบอกเลยว่าที่แถวนี้ราคาค่อนข้างสูงนะแต่นะที่แปลงนี้เนี่ยผมขอเสนอขายราคาถูกมากๆเลยนะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมขึ้นตรงใต้คำอธิบายให้ชมแล้วกันนะครับ ที่แปลงเนี้ยนะฮะไม่อยากให้คุณพลาดนะครับเพราะอยู่ในชุมชนเลยแล้วก็ต่อไปในพิษณุโลกเนี่ยจะเป็นเขตขยายเมืองเป็นเมืองใหญ่ในบางระกำก็เป็นจุดยุทธศาสตร์จุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับยังไงติดต่อมาแล้วกันนะครับขอบคุณที่ตามครับ